สวัสดีค่ะ น้องหญิงกินแซ่บมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้เมนูย่างบักพริกเด้อจ้าพี่น้อง แจ่วน้ำพริกหนุ่ม มันบ่คะเชฟ
ตำน้ำพริกปลาทูค่ะ
อู้กำลังไอขึ้นพี่น้อง มีเห็ดด้วยนะคะ เห็ดเข็ม โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันตอนตำค่ะ
พี่น้องจ๋า ตำพริกตำหอมตำกระเทียม ตำปลาทูร่วมกันเลยนะจ้ะหนูลืมทายจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่งคิดพ้อจ้ะ
เชฟจังไดนี่งงกับเชฟ
เพิ่งคิดพ้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตำเสร็จแล้วพี่น้องก็ใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเลยจ้า
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวปลาร้าต้มนะพี่น้อง
ใส่เลยจ้ะพี่น้อง
สูตรเด็ดเชฟหมู
ใส่เลยค่ะ
เชฟ
สูตรธรรมดานะจ๊ะพี่น้องจ้าบ่มีหยังมากมายเลยจ้ะพี่น้อง
ทำหมด
อันนี้เติมปลาร้า อีกนิดนึงได้จ้ะบ่แม่นปลาร้าต้มปลาร้า
ปลาร้าต้ม
ปลาร้า เออปลาร้าต้ม
อันนี้ปลาร้าต้มมาแล้วนะคะ
ปลาร้าต้มละ ผงนัวจ้ะพี่น้องจ้า
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะทางนี้มักใส่หลายๆได้จ้า
โล่นเบิดแล้ว
หนูใส่น้ำปลานิดนึง
ผมก็ล่นเบิดแล้วพี่น้อง
ยั่วเลยจ้ะบัดนี้พี่น้องจ้ะหนูเอาแบบ แบบบ่ค่อยมีน้ำด้วยจ้า พี่น้อง เอาแบบบ่ค่อยมีน้ำด้วยจ้ะ มักแบบข้นๆ สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันพี่น้องจ้า มื้อนี้หนูเฮ็ด แจ่วเด้อจ้าตำแจ่วปลาทูจ้าพี่น้องจ้า ผักกะเหมามาเบิดสวนจ้าพี่น้อง แกงส้มก็มีจ้าแกงส้มผักผักกระเฉดใส่กุ้งจ้าพี่น้องจ้าอันนี้คือซื้อเพิ่นมาจากตลาดเด้อจ้าพี่น้องแกงส้ม แต่ว่าแจ่วนี่หนูตำเองเด้อจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า มีแต่บักพริกจ้ะพี่น้องจ้าปลาทูใส่สองโตจ้ะใส่บ่หลาย หนูเน้นบักพริกเด้อจ้ะพี่น้อง ผักต้มเฮาก็จะมีจ้าพี่น้อง เห็ด เข็มเอาไป บ่ได้ต้มจ้ะพี่น้องจ้าหนูนึ่งใส่หวดเด้อจ้ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าผักผักหนูเหมามาเบิดสวนพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ มีแต่แนวแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาพบกับช่องน้องหญิงกินแซ
แซ่
่
บ
บ
มาเด้อจ้า
มื้อนี้มีเมนูนำเสนอจ้าพี่น้องจ้า นั่นก็คือ ตำปลาทูค่ะแจ่วปลาทูบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่น้อ
ตำปลาทูตำแจ่ว
แล้วก็ลวกผักจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องเห็นอยู่ดอกนะจ้ะพี่น้อง
ผักหลายอย่างพี่น้อง
ถาดใหญ่ๆ
มีสตอบักแข้งผักกาดหญ้าหอมผักชีค่ะ
อันนี้หนูเอื้อมบ่ถึงนะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือผักสดอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ แล้วก็มี ต้ม อะไรนะ แกงแกงส้มจ้ะ
แกงส้ม
แกงส้มผักกระเฉดจ้ะพี่น้องจ้ะ
อันนี้บ่ได้เฮ็ดจะซื้อมาจ้ะ
ซื้อเอาด้วยจ้ะแกงส้ม
สำเร็จมากินกันเลยนะจ้าพี่น้อง
มาแซ่บๆจ้า
พร้อมข้าวเหนียวสามห่อค่ะ
พี่น้องมาแซ่บๆนำกันด้วยจ้ะ
มาเลยจ้า มาเลยจ้าพี่น้องทางไทยทางเมืองนอกนะจ้า แล้วก็พี่น้องทุกๆคนนะจ้า มากินข้าวกับหญิงมดนะจ้า น้องหญิงกินแซ่บจ้า แซ่บๆนำกันนะจ้าพี่น้อง
พี่น้องจ้าสตอนี่หนูได้กินทุกมื้อด้วยจ้ะเพราะว่าหนูสั่งเพิ่นมาสองร้อยจ้ะพี่น้อง
อวดแต้นสตอเพิ่นอะไรจ้ะพี่น้อง
แนวมากจ้ะพี่น้องจ้า
<laughs> อวดสตอ คุยเลยจ้ะพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆเลยนะจ้า เพียพี่น้อง น้ำพริกปลาทูเชฟโมเทสนะจ้า
เป็นไงคะ
อืม
บอกพี่น้องเนี่ย
แซ่บค่ะ เผ็ดเค็มพี่น้อง เผ็ดเค็มหนึ่งแล้วจ้ะ อืม อืม พริกแจ่ว
พี่น้องจ้า บ่มีหยังค่ะพี่น้องหนูลืมนะหนูเอื้อมซื่อ
เรียกทำไมคะเชฟ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงหยังบ่มัน มันดัง
อืม เข้ากันค่ะกับสตอพี่น้อง
แซ่บจ้ะพี่น้อง
อืม
ผม ผมผม
ผมเชฟ <laughs>
จะกินยังนี่ต้องเบิ่งให้ดีๆได้จ้ะพี่น้องจ้า อืม ไข่ปลาด้วย อืม แซ่บหรือหิวบ่จ้ะพี่น้องเพิ่งเลิกงานมาจ้ะ
สงสัยจะหิว ตามด้วยบักแข้ง หรือบักเขือพวงนั่นเองนะพี่น้อง อืม
จ้ะบ่
อืม แซ่บ
ตุยเลยจ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆจ้ะ อืม เขือจ้ะ อืม
ซดน้ำส้ม แกงส้ม
กินผักและมีประโยชน์นะจ๊ะ
ข้าวเหนียวติดมือ มันมีมันเนาะ
บ้านนี้มากินผักด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ขาดผักไม่ได้จ้ะ
แก้ว <laughs> พริกหยวกหนึ่ง
เห็ดเข็มจ้ะ
มันจะขมไหมเนาะเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
อืม
อร่อย บ่ได้กินโดนละจ้ะพี่น้องจ้าแจ่ว
ผักกวางตุ้งนั่งนะน้อง ผักกวางตุ้งนะจ๊ะ ผักกาดหญ้าค่ะ
ผักกาดหญ้ากับเขาเนาะ
อืม หอมก็แม่งแข้งเลยจ้ะน้อง
พี่น้องจ้ามันมีน้ำกินยากแต่ว่าแซ่บจ้ะ
หอม
หนูมากินมันจ้ะพี่น้องมันจะออก ฝาดฝาดเฟื่อนๆแน่ด้วยจ้ะ
คือแมงแข้ง ขอบคุณค่ะ เชฟ อืม
หวานไหม
หวานค่ะ มะเขือหนึ่งพี่น้อง เจริญอาหาร
เมนูใดก็บ่สู้แจ่วบ้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
อืม
ตำแจ่วลวกผักจ้ะพี่น้อง เมนูที่ ที่ปู่ย่าเพิ่นพากินมาจ้ะ
ขออนุญาตกินน้ำนะจ้า
แจ่วหนูจะบ่เอาแบบเป็นน้ำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า หนูมักกินแบบข้นๆค่ะ เนื้อเน้นๆ
เข้ากันแห้งกับสตอพี่น้อง
อืม
อืม
แขนเพิ่นสั่นจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นยื้อให้พี่น้องบ่เห็นนำ
<laughs>
แม่นบ่คะ
เอาแม่นค่ะ
เป็นยังคะ
เชฟมักเว้าเวอร์ค่ะ
<laughs>
เชฟใจร้าย
อืม เว้าแย่เพิ่นซื้อแล้วจ้ะพี่น้อง มักหยอกเพิ่นค่ะ
ก็แจ่มคำละ
หยอกได้แต่พูดเดียวนี่แหละจ้ะ ผู้อื่นบ่กล้าหยอกหรอกค่ะย่านมันเตะเอาผู้อื่นบ่กล้าหยอกหรอกค่ะย่านมันเตะเอา
อืม เนื้อเราแซ่บๆ
พี่น้องจ้าหนู ห่อที่สอง อุ้ย ขออภัยจ้ะพี่น้อง
<laughs> กบห้อง
ข้าวเหนียวห่อที่สองแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ห่อแรกหมดไปแล้วจ้ะ หนูกินห่อละห้าบาทด้วยจ้ะบ่แม่นห่อละสิบ กินห่อหน่อยค่ะ
บ่แข็งเนาะ
อืม แซ่บอีหลีจ้ะ เอาเห็ดปะ
อืม อืมติดแขวไหม
อืม
นี่เชฟมันไม่สั่ง
อืม คุยแจ้วให้หมดก็จะได้ลาพี่น้องแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
แล้วกินหลังจากอีกทีนึง
เดี๋ยวมันจะโดนไปจ้ะพี่น้องอย่าพี่น้องเบื่อก่อนจ้ะ
กินพ่อบ่ได้คิดฮอดกันเนาะพี่น้อง หวานพอกินจังซี่
อืม
น้องหญิงก็
อืม
ขอบคุณพี่น้องที่เขาไป กดไลค์กด ซับสไครบ์แล้วก็เขามาเมนนะจ้าทุกเมนทุกไลค์น้องหญิงก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะจ้าแล้วก็คอมเมนต์ที่หญิงพันได้เขาไปตอบให้ยังพันเขาไปหาพี่น้องก็อย่าเฝ้าน้อยใจเด้อจ้าฮักพี่น้องทุกคนเด้อจ้าสิพยายามเข้าไปให้ครบให้ได้ทุกคนเด้อจ้าพี่น้องฮักทุกคนเด้อจ้าและให้เชฟมดลาพี่น้องเด้อจ้า
เจ็บยำก่อนค่ะ
<laughs> แซ่บด้วยจ้ะพี่น้อง
เหลือเอามาโชว์นะพี่น้องหนูแบ่งกินเลยจ้ะข้างล่าง
ตับหลายอยู่จ้ะพี่น้องอันนี้ก็สิแบ่งไปกินมื้ออื่นนะจ้ะกาสิพยายามเข้าไปตอบเมนตอบไลค์พี่น้องทุกคนนะจ้าอ่าน้องหญิงก็ขอบคุณนะจ้าสำหรับอ่าเก้าร้อยกว่าคนที่เขามากดซับให้นะจ้าใกล้สิฮอดฟังแล้วจ้าเหลือแต่ชั่วโมงแล้วจ้า <laughs> ชั่วโมงอีกยาวไกลพี่น้อง
ถ้าพี่น้องมีหยังติชมหนูสองคนพี่น้องก็คอมเมนต์มาได้เลยจ้าหนูจะได้ปรับปรุงกันสองคนจ้าพี่น้องอยากให้หนูเฮ็ดเมนูหยังพี่น้องก็คอมเมนต์มาได้จ้าหนูจะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งยกเว้นจุตับจ้าแล้วก็ซอยจุหนูกินบ่เป็นเลยจ้าพี่น้อง
ก้อยดิบกินได้อยู่จ้ะ
ก้อยดิบพอกินได้อยู่ค่ะหนูกินบ่เก่งซ้ำเพิ่นเพิ่นกินเก่ง
หญิงมักอยู่จ้ะก้อยดิบ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้าพี่น้องจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เลิ
เลิ
ฟ